สวดมนต์ข้ามปี เจริญจิตภาวนา พระสงฆ์เจริญชัยมงคลยคาถา เจ้าหน้าที่ลั่นฆ้องกลองระฆัง และสุดท้ายจะมีพิธีสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่นั่นเอง ดังนั้นในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ก็ขออวยพร เป็นการอวยพรแม่ให้พรลูกหลาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้พรเด็ก ให้คำพูดที่เป็นสิริมงคลแก่กันและกันนั่นเอง ท่านผู้มีเกียรติครับ คำว่าพรมาจากคำว่าวาระ แปลว่าความประเสริฐ พรจะประเสริฐเลอเลิศได้ เราก็ต้องทำตัวเองให้มีศักดิ์สิทธิ์ด้วย คือมีการคิดดี หลายคนเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ เพียงเพราะคำพูดคำเดียว ฉะนั้นคำพรของผู้ใหญ่จึงเป็นสิริมงคล จะอำนวยผลให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเดินทางไปทำงาน แห่งหนตำบลใดใกล้ไกล ดังนั้นปีใหม่นี้ การส่งคำอวยพรซึ่งกันและกัน ชีวิตของเรา